สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ขบวนสินค้าที่ 726 นะครับ ท่าม่วงท่าเรือน้อย โกสินารายณ์ บางซื่อหัวตะเข้นะครับ ออกจาก รถไฟสายตะวันตกนะครับ ท่านจะเห็นว่าออกจากประแจนะครับ เข้าสู่ทางประธานนะครับ จะเห็นว่ามีขบวน รถเร็วที่ 169 นะครับ จอดอยู่ที่ทางที่ 6 นะครับ ทางที่ 3 นี่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อยู่ทางด้านตรงกลางนี้นะครับ ที่เป็นทางดินอัดแน่นอยู่นี้นะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ได้วางรางนะครับ ส่วนรางที่ 1 ทางที่ 1 ที่ 2 เสร็จแล้วนะครับ ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะครับ มีที่ 2 ที่ 3 นะครับ ยังไม่เสร็จ นอกนั้นวางทางเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าขบวน 726 นะครับ ขบวนสินค้าคอนเทนเนอร์นะครับกำลังจะ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกครับ คาดว่าขบวนนี้นะครับ ต้องจอดนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวน สินค้าที่ 726 นะครับ เพราะว่าจะมีขบวน 254 นะครับ กำลังออกจากสถานีบ้านโป่งมานะครับ นี่นะฮะขบวน 254 นะครับกำลังจะทำขบวนออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ครับหลังจากที่ขบวนสินค้า 726 นะครับ จอด เพื่อให้ขบวน 254 แล้วก็ขบวนรถเร็วที่ 169 ไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับขบวน สินค้าที่ 726 นะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดนะครับ ทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom 4208 ครับ ออกจากประแจหมายเลข22นะครับเข้าทาง2นะครับ สำหรับขบวนสินค้าที่726นะครับ ตอนนี้การทำงานของรถสินค้าก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเมื่อทางกู้นะครับเริ่มใช้งาน ถ้าเป็นสมัยก่อนขบวนนี้ต้องจอดอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับหลัง3 ทุ่มถึงจะได้ออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับขบวน726นะครับหลังจากที่ขบวนรถเร็วที่169แล้วก็ รถขบวนธรรมดาที่254ผ่านไปนะครับก็สามารถที่จะออกจากชุมทางหนองปลาดุกได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอแบบสมัยก่อนแล้วนะครับ เข้าทาง2นะครับเดี๋ยวจะเข้าผ่านประแจนะครับเพื่อเข้าทางที่3เนี่ยขบวนสินค้า726นะครับเข้าทางที่3แล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะภาพมุมนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวนสินค้าที่726